สวัสดีครับกินกับนายตูนนะครับ วันนี้ ก็จะมาบอกเรื่องทุเรียนครับ ผมมีปัญหาเรื่องทุเรียนนะเพราะว่าไปซื้อทุเรียนมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วซื้อมา2ลูกแหละแต่ว่าคนมันเยอะไงช่วงนั้นคนมันเยอะก็เลยให้เขาผ่าลูกหนึ่งและอีกลูกหนึ่งก็คือเดี๋ยวเอามาผ่ากันเอง ไอ้ลูกแรกโอเคครับที่เขาผ่าให้แต่ลูกที่2นี่คือ มันแข็งเกินไป เขาเรียกว่ามันอะไรอ่ะมันอ่อนหรือยังไงแต่ว่าตอนที่เอามามันแข็งนะครับ มันแข็งเลยอ่ะ แล้วอันนี้ก็คือ พอต้องบอกก่อนว่าพอเราเอามาผ่าเองแล้วมันแข็งเนี่ย เราก็เลยพี่จุ๋มเขาเลยโทรไปหาน้องๆที่เขามีสวนทุเรียนนะครับทางน้องๆเขาก็เลยบอกว่าให้เอาผ่ามาให้หมดแล้วก็เอาห่อกระดาษหรือห่อถุงอะไรก็ได้นะฮะแล้วก็เอาใส่ในกระบอก กระป๋องกล่องหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วปิดให้มิดชิดครับแล้วก็เอาแช่ไว้ในตู้เย็น2-3 วันก็มาเปิดดูทีนึงเพราะว่า แต่ละพลูแต่ละเม็ดเนี่ยมันจะสุกแบบไม่พร้อมกัน ก็เลยทำวิธีนั้นครับแล้วก็ตอนนี้อย่างที่เห็นครับเหลืออยู่2เม็ดครับ เพราะว่านอกนั้นก็คือมันเริ่มสุกเริ่มนิ่มก็เลยกินไปเลยกินไปแล้วครับทีนี้ก็ เหลืออยู่2เม็ดเพราะว่าอันนี้แข็งมากเลยพวกเนี้ย เพราะเม็ดมันเล็กครับพลูมันเล็ก ต้องบอกกันว่าตอนที่ซื้อมาแล้วผ่าออกมานะคือโยนลงกับพื้นอ่ะมันก็ป๊อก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 นะมันแข็งเลยครับมันแข็งคือมันกินไม่ได้อ่ะ นะก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าจะต้องโทรไปถามน้องๆเขาที่ว่า เขาปลูกสวนทุเรียนเขามีสวนทุเรียนกันอยู่เขาก็ให้คำแนะนำมาประมาณนี้แหละครับผมก็เลยเอามาห่อไว้แล้วนี่ก็อย่างที่บอกครับมันจะสุกไม่พร้อมกันน้องเขาบอกมานะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับอันนี้ห่อไป2ชั้นนะแล้วก็เก็บใส่กระป๋องไว้ อันนี้ก็คือ นิ่มแล้วล่ะเริ่มนิ่มแล้ว จากที่มันแข็งเลยนะนี่ตอนนี้เดี๋ยวดู นี่ฮะ นิ่มแล้วนี่คือข้างในมันนิ่มแล้วนะ เนี่ยก็มีบางช่วงที่ยังแข็งอยู่ แต่ว่าตรงเนี้ยนิ่มแล้ว คือถ้าเกิดเก็บไว้อีกสักวันหนึ่งเนี่ยเก็บอีกสักวันหนึ่งนี่นิ่มเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวดูอีกเม็ดนึงแล้วกันอันนี้นิ่มแน่ๆเรารู้แล้วว่านิ่ม แต่อันนี้เป็นเม็ดที่แข็งที่สุด เพราะเม็ดมันเล็กแล้วมันอ่อนขนาดเนี้ยเห็นไหม มันอ่อนเลยอ่ะ <laughs> ตอนที่เอาออกมาทีแรกโยนแล้วมันดังปอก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 เลยก็คือ มันแข็งมาก แต่อันนี้ก็เริ่มแล้วนะเนี่ย นิ่มไปละนิ่มละนิ่มละเริ่มนิ่มละเนี่ยอีกวันหนึ่งครับเนี่ย อันนี้ผมยังไม่ผ่ามันนะ ยังไม่แหกมันมากกว่านี้เนี่ย อันนี้คือเริ่มนิ่มแล้ว เป็นวิธีที่ได้ผลครับเผื่อใครซื้อมาแล้วแบบเราไม่ได้ผ่านะ แล้วเราก็ไม่สามารถรู้ได้อะ <laughs> เพราะว่าเราก็ต้องให้พ่อค้าเขาเลือกให้อะนะ เราก็ไม่ใช่ชาวสวนอะไรประมาณนั้นก็ ถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์แบบผมเนี่ยก็ทำแบบนี้แหละห่อไว้นะ ห่อไว้ จับมันห่อแล้วก็หาใส่กล่องใส่ภาชนะอะไรไว้แล้วก็เข้าตู้เย็นครับในช่องปกติแหละไม่มีอะไรมากมายเลยครับใส่ในช่องปกติแค่นั้นเอง เอาไปแช่ไว้แล้วก็ทุกๆ2วันถึง3วันเปิดมาดูทีนึงครับเพราะว่าแต่ละพลูแต่ละเม็ดจะสุกไม่พร้อมกัน พยายามเปิดดูครับ ไม่ใช่แบบรออาทิตย์นึงแล้วมาเปิดทีเดียวอันนั้นอาจจะเละได้นะฮะ ก็เป็นวิธีง่ายๆครับ แค่นี้แหละครับ มาพร่ำเพ้อพรรณนาให้ฟังเฉยๆครับผม